ฟรีเครดิต 50 ไม่ต้องฝากก่อน เธอน้อยเล่นง่ายใจจริง add ไลน์ @bkk999th สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ผอ.เมืองทองยูไนเต็ดเปิดโฉมแข้งทีมชาติไทยคนแรกนะครับที่เตรียมไปร่วมทัพทีมแกร่งที่ญี่ปุ่นนั่นก็คืออูราวะ เรดไดมอนด์ภายหลังเมืองทองยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกจับมือเป็นพันธมิตรกับสโมสรอูราวะ เรดไดมอนด์ทีมแกร่งจากเจลีกลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นแห่งเมืองไซตามะ ล่าสุดนะครับเสี่ยเป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาผอ.สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้เปิดเผยผ่านเพจ BG บางปะกงนักเตะทีมชาติไทยคนแรกที่จะไปลุยเจลีกคนต่อไปก็คืออดิศักดิ์ไกรษรโดยบิ๊กเป้ระบุว่ามีนักเตะอยู่ในข่ายหลายคนที่จะได้รับโอกาสไปโชว์ฝีเท้าที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ก็มีความเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรศูนย์หน้าตัวหลักของทีมชาติไทยที่ตอนนี้กลายเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยไปแล้วโดยฤดูกาลนี้นะครับเราต้องการเปิดโอกาสให้กับเจ้าตัวได้โชว์ฝีเท้าให้กับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดอย่างเต็มที่มากที่สุดโดยที่ผ่านมาน่าเสียดายที่เขาพลาดไปค้าแข้งในศึกเคลีกเกาหลีใต้อย่างฉิวเฉียดเพราะการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายไม่ลงตัวแต่อนาคตเชื่อได้ว่าเจ้ากอล์ฟมีโอกาสที่จะไปเล่นในประเทศญี่ปุ่นแน่นอนแต่จะเป็นอูราวะเรดไดมอนด์หรือทีมอื่นๆก็แล้วแต่การเจรจาต่อไปนะครับแต่ที่สำคัญเมื่อถึงเวลานั้นเมืองทองก็ต้องหากองหน้าคนใหม่มาแทนที่เขาได้แล้วด้วยนะฮะก็มีโอกาสนะครับสำหรับเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรนะครับเป็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยสไตล์คล้ายๆเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั่นนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าที่มีความเฉียบคมและค่อนข้างที่จะใช้โอกาสไม่ค่อยเปลืองนะครับก็ขอให้ได้ไปไวๆนะฮะสำหรับอดิศักดิ์ไกรษรนะครับ ต่อยอดสู่เคลีก 5 สิ่งที่ศศลักษณ์แสดงเห็นจากเกม ACL รอบน็อกเอาท์แม้จะเสียดายเหลือเกินที่ BG ปทุมยูไนเต็ดทีมระดับแชมป์ไทยลีกจากประเทศไทยของเราตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึก FC Champions League 2021 เพราะอุตส่าห์ยันเสมอชุนบุฮุนไดมอเตอร์ ดีกรีทีมแชมป์เคลีกเกาหลีใต้ได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ 1-1 ใน 120 นาทีแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปในช่วงการดวลลูกจุดโทษนะครับ แต่บนความเสียดายที่ไม่ได้เห็นทีมจากไทยลีกผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ก็มีความดีใจและภาคภูมิใจนะครับที่นักเตะไทยของทีมกระต่ายแก้วสู้กับทีมระดับเอเชียได้อย่างสนุกสูสี และไม่กลัวเกรงศักดิ์ศรีอดีตแชมป์ ACL 2 สมัยแต่อย่างใด และที่จะไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยนั่นก็คือความภาคภูมิใจของศศลักษณ์ไหประโคนดาวเตะเท้าซ้ายจากจังหวัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ให้กับชุนบุฮูไดมอเตอร์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในระดับหนึ่งโดยเจ้าตัวได้อยู่ในเกมนี้ถึง 81 นาที ซึ่งก็มีหลายอย่างมากมายที่เจ้าพีได้แสดงออกมาเห็นถึงความสามารถที่ถูกยกระดับจากฝีเท้าในเรื่องของการฝึกซ้อมกับยอดทีมจากเกาหลีใต้ และบทความนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 สิ่งที่ศศลักษณ์ไหประโคนแสดงเห็นจากเกม ACL 2021 รอบน็อกเอาท์และอาจจะต่อยอดให้เขาได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมระดับเคลีกเกาหลีใต้ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ 1. ความมุ่งมั่นสิ่งแรกที่เราต้องพูดถึงก่อนที่จะไปพูดอย่างอื่นก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจและความกระหายที่จะลงสนามของเจ้าพีที่เขาแสดงออกมาให้เห็นโดยที่ไม่ต้องพูดหรืออธิบายอะไรสักคำตลอดการแข่งขันในเกมนี้เจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นในถิ่นซอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมเขาแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นมากๆที่วิ่งพล่านไปทั่วพื้นที่ที่เขาต้องรับผิดชอบและมีแววตาที่ตั้งใจสุดๆกับโอกาสที่เขาได้รับ และเชื่อได้ว่าคิมซังซิกกุนซือของชุนโบคงเห็นไม่มากก็น้อยถึงความตั้งใจของศศลักษณ์และเขาเชื่อว่าตนเองคงคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจส่งชื่อศศลักษณ์ลงมาแทนมาดูบอโรปีกทีมชาติแกมเบียที่มีการบาดเจ็บในฐานะนักเตะต่างชาติและให้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเสียด้วย 2. สถิติไม่เคยหลอกใครตลอด 81 นาทีที่ศศลักษณ์ไหประโคนได้อยู่ในสนามในเกมดังกล่าวเขาได้จับบอลทั้งสิ้น 104 ครั้งและจ่ายบอลเสียเพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้นครับโดยมีการแท็กเกิล 2 ครั้งและตัดฟาวล์คู่แข่งจำนวนอีก 6 ครั้งซึ่งถือว่าเป็นสถิติไม่แย่มากนัก กับนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ได้จับบอลมากกว่า 100 ครั้งในเกมเดียว แม้จะสร้าง key pass ไม่ได้แต่การเติมเกมขึ้นไปและโอกาสเปิดบอลเข้าพื้นที่อันตรายทั้งหมด 6 ครั้งก็บ่งบอกได้ดีว่าเขาไม่ได้ลงไปเติมให้แค่เต็มนะฮะแต่เขานั้นไปเติมให้ทีมได้สมบูรณ์ขึ้นนั่นเอง 3. วินัยเกมรับที่ยอดเยี่ยม เป็นเกมที่ศศลักษณ์ไหประโคนมีโอกาสเล่นฟุตบอลในแดนของคู่แข่งมากกว่าแดนของตัวเองโดยการจับบอลของเขาจำนวน 104 ครั้งนั้นเป็นการจับบอลในแดนของตัวเองเพียงแค่ 32 ครั้งและจับบอลในแดนคู่แข่งทั้งหมด 72 ครั้งอีกด้วยซึ่งทั้งหมดนั้นหมายความว่าเขามีช่วงเวลาที่ได้เติมเกมรุกมากพอสมควร และมีหลายต่อหลายครั้งที่ทีมโดนบุกสวนกลับจากพื้นที่ทางฝั่งซ้ายของเขาและสิ่งที่เขาแสดงเห็นก็คือในเกมนี้เขามีวินัยในการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยม วิ่งลงมารับผิดชอบในเกมรับพื้นที่ของตัวเองได้ดีและตัดเกมคู่แข่ง ซึ่งเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไทยเช่นเดียวกับเขาได้ถึง 6 ครั้งในเกมนี้นี่เป็นบทบาทของแบ็กซ้ายที่เล่นทั้งเกมรุกและเกมรับและไม่ลืมที่จะรับผิดชอบเกมรับของตัวเองอีกด้วย 4. เพื่อนกล้าฝากบอลสิ่งที่ได้เห็นนักเตะไทยต้องเจอกันบ่อยๆเมื่อได้ย้ายไปเล่นฟุตบอลอาชีพยังลีกที่อยู่ในเลเวลสูงกว่าก็คือการต้องใช้เวลาในการสร้างความเชื่อมั่นและเชื่อใจเพื่อนร่วมทีม แต่เกมเมื่อวันก่อนนะครับศศลักษณ์กลายเป็นนักเตะที่มีการต่อบอลกับเพื่อนร่วมทีมอย่างฮงโจโฮมากถึง 11 ครั้งด้วยกัน ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของทีมชุนบุ และมากกว่าคู่อันดับ 1 ของ BG ที่มีการต่อบอลร่วมกันมากที่สุด อย่างคู่ของธีรศิลป์และสารัชยูเย็นที่จ่ายบอลให้กันไปทั้งหมด 14 ครั้งอีกด้วย เมื่อแสดงเห็นว่าเขามีความสามารถ เมื่อแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อเพื่อนกล้าฝากบอลให้เล่น และเมื่อเล่นกับบอลได้ดียามที่มีโอกาส ทุกอย่างมันก็เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ 5. สุดท้าย ความมั่นใจที่ต่อยอดได้ เมื่อผ่านไป 81 นาทีหลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม เราก็ได้เห็นสีหน้าของเจ้าพีที่สดชื่นสดใสขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากที่เขาได้แสดงเห็นแล้วว่าเขาสามารถลงเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมระดับเคลีกได้ และทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ในส่วนของตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เขาต้องรับผิดชอบฉะนั้นก็ทำให้เขามีความมั่นใจว่าตัวเองมีดีพอจะได้ไปต่อกับสโมสรแห่งนี้ อย่างน้อยก็ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของศึกเคลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาล 2021 ที่เขาอาจจะถึงเวลาที่จะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงบ้างแล้ว หากเกมในวันนั้นศศลักษณ์ลงไปแล้วทำพลาดหรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่นทำเสียลูกจุดโทษหรือเล่นแบบลนลานตื่นสนาม มันคงไม่จบลงแบบ happy ending เช่นนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือความมั่นใจของศศลักษณ์ไหประโคนที่เกิดขึ้น หลังจากตัวเกมมันเกิดจากจิตใจที่แข็งแกร่งของเขา ที่ลงสนามตั้งแต่ต้นเกมอย่างมั่นใจไม่กลัวเกรงแม้มันจะเป็นนัดแรกในฐานะตัวจริง และเป็นเกมที่ใหญ่ระดับ ACL รอบน็อกเอาท์แถมเจอคู่ต่อกรเป็นทีมจากบ้านเกิดเมืองนอนของเขาซะอีก หลังจากนี้ในฐานะแฟนบอลชาวไทยก็คงต้อง cheer up กันต่อไปให้เจ้าพีได้ลงสนามบ่อยครั้งขึ้นไปอีก ในเกมเคลีกเกาหลีใต้ และขอให้เจ้าตัวประสบความสำเร็จทั้งในศึกเคลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้รวมถึง AFC Champions League อีกด้วยที่ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์และไม่นานนะครับเราอาจจะได้เห็นนักเตะไทยอยู่ในฐานะแชมป์เคลีกหรือแชมป์ ACL สักครั้งก็ได้ในชีวิตนี้